สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโนนศิลป์ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ มาเห็นเพิ่นกู้หอม หรือว่าเก็บหอมนะครับ อุ้ย หลายแฮงครับพี่น้องครับ อลังการขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ พี่น้องครับ เอามาเบิ่งใกล้ๆ เอาสวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
จ้า
กู้หอมนี่บ้านไหนก่อครับเนี่ย
คนบ้านหนองหมี โนนศิลป์นำกันล่ะค่ะ ร่วม
โอ้ แต่ว่าพื้นที่ของสวนนี่อยู่บ้านโนนศิลป์
จ้ะ
อ๋อ บ้านโนนศิลป์ แต่ว่าคนกู้นี่อยู่บ้านใดก็ผู้มากู้นี่
บ้านหนองหมีก็มีค่ะ บ้านโนนศิลป์ก็มี
อ๋อ ร่วมกันมันเถาะ มาร่วมมากู้นำกัน โอ้ย พี่น้องครับ หลายแฮงครับพี่น้องครับ มาสิพาย่างเบิ่งแล้วครับบ้านนี้ โอ้ย สุดยอดเลยหมอ โอ้ หัวใหญ่ดีเนาะครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หัวใหญ่ดีครับ เอาสอบถามเนี่ยครับว่าเป็นจังไดครับ ราคาหอมแดงซุมื้อนี่เป็นจังได ไคแน่บ่ครับ อันเฮาซื้อสดๆ จากสวนแบบนี้นี่โลเท่าใดครับเนี่ย สมมุติว่าเฒ่าแก่เพิ่นมาซื้ออยู่สวนเลยจังซี่นะ
11 12 อยู่ค่ะ
อ๋อ ประมาณ 11 12 เนาะ โอ้ ได้โลละ 11 บาทหรือ 12 บาทเนาะครับเนาะ
สูงสุดก็ 14 บาท
สูงสุดนี่ 14 คันผักแนวเลยครับ
ครับ นั่นแหละครับ ผักแนว 14 15
ผักแนวมันสิแพงกว่าผักจังซี่บ่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ การเก็บกู้หอมแดงชาวศรีสะเกษ ชาวศรีสะเกษบ้านเฮาครับ อันปลูกหอมแดงนี่ปลูกนานปานใดครับจังกู้ได้ครับ
แค่นี้ 2 เดือน
65
ประมาณ 65 วันบ่ครับ อ๋อ ตั้งแต่เฮาลงหัวปลูกนี่ 65 วันนี่เก็บได้เลยบ่ครับ เก็บกู้แบบนี้นี่บ่ครับ
ถ้าอยู่ได้ก็ไป แต่ถ้าอยู่บ่ได้ก็เอาเลย
โอ้ ประมาณ 65 วันเนาะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งครับ อลังการแฮง เพิ่นมาเก็บกู้นำกันหลายๆ คนครับพี่น้องครับ บ่ โอ้ คันอากาศเย็นๆ หอมมันก็สิงามใหญ่ไปเรื่อยจังซี่บ่ครับ หัวใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ คันหัวขนาดนี้รับซื้อสดๆ เฒ่าแก่เพิ่นมานี่ 11 12 บาทบ่ครับเนี่ย ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บ้านโนนศิลป์นี่ตำบลหยังก่อครับเนี่ย โอ้ บ้านโนนศิลป์ ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเฮานี่เองนะครับพี่น้องครับ มาสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งทั้งพี้เด้อ หม่องเพิ่นกู้แล้วนี่ เพิ่นเรียงแถวไว้นี่ นี่เพิ่นกู้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหัวก่อน มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เบิ่งเด้อครับนี่ โอ้ สุดยอด พู้นทั้งพู้นเพิ่นก็เก็บขึ้นรถ อ้าว สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนศิลป์เฮา <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮา เป็นวิถีของชาวราษีไศลหรือว่าศรีสะเกษนะครับ แถวอำเภอราษีไศล อำเภอยางชุมน้อย เพิ่นก็สิมีอาชีพ หลังจากทำนานะครับ ปลูกหอมแดงนี่แหละครับพี่น้อง หอมแดงแล้วก็กระเทียมครับ เอาเบิ่งหัวครับพี่น้องครับ โอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยครับ งามๆ เลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องครับ มีแต่หัวบักใหญ่งามๆเลยพี่น้อง อ่ะ มา นี่ครับ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆเลย จัมโบ้เลยนะครับ แบบนี้ เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นรถเด้อครับบาดนี้ มาเบิ่งทั้งพี้ละ ทั้งเพิ่นเก็บขึ้นรถพี้ละ อ่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่ง โอ้ คันหนึ่งคันหนึ่งนี่ใส่ได้ประมาณจักตันครับเนี่ย ประมาณ 5 ตันบ่ครับ คันเต็มรถเฮานี่ เพิ่นบอกว่า 5 ตันนะครับพี่น้อง เต็มรถเลยนี่ อันนี้เอาไปขึ้นสางบ่ครับ หรือเอาไปตลาดเลย
เข้าสางเถ้าแก่
อ๋อ เข้าสางเถ้าแก่เนาะครับเนาะนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของพี่น้องทางบ้านโนนศิลป์ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ เพิ่นเก็บกู้หอมแดง อันคันจอดอยู่ข้างๆ พุ้นเต็มพอแล้วบ่ครับนั่น
แบ่งกันใส่ แบ่งกัน
อ๋อ แบ่งกันสองคันนะครับพี่น้อง
แบ่งกัน
นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศการเก็บกู้หอมแดงนะครับ บ้านโนนศิลป์ ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศคึกคักแฮงครับพี่น้องครับ มื้อนี้คนหลายเนาะครับเนาะ คึกคักเนาะครับเนาะมื้อนี้
หลายเด้อค่ะ
แม่นบ่ ปกติหลายกว่านี้ก็มีบ่ครับ โอ้ นี่ก็หลายแล้วครับเนี่ย คึกคักเลยครับเนี่ย นี่ครับ วิธีการ บ่ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของการเก็บกู้หอมแดงครับพี่น้องครับ บ้านโนนศิลป์ ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ